ผมร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะผมก็ไม่รู้ที่แรกเราว่าร้อยหกสิบผมก็ไม่รู้จะเท่าไหร่เหมือนกันนะเนี่ย
อู้สูงกว่าพี่เต๋อค่ะพี่เต๋อร้อยหกสิบกว่า
เออ
โห พี่เต๋อมอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับพี่เต๋อนะคะมาที่ไหนคะพี่เต๋อ
มาที่ปทุมธานีครับ
มาที่ปทุมธานีนะคะปาทานฟาร์มค่ะซึ่งคราวที่แล้วคุณแม่ได้ไปถ่ายที่ปาทานฟาร์มที่อำเภอ
เราขวัญ
เหล่าขวานจังหวัดกาญจนบุรีเพียงแต่ครั้งนี้เราเปลี่ยนสถานที่มาถ่ายที่จังหวัดปทุมธานีคลองหลวงกันบ้างนะคะและที่อยู่ข้างๆของพี่ปาทานนี่ก็คือ
ครับ
เจ้าอะไรพี่เต๋อ
ทองแดง
ทองแดงพี่เต๋อจำได้นะคะนี่ทองแดงนะคะซึ่งเมื่อก่อนก็อยู่ที่เหล่าขวานถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆทองแดงก็ได้เห็นวิวัฒนาการของทองแดงมาด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
ทองแดงนี่เรามาเริ่มอีกนิดนึงค่ะว่าทองแดงนี่เขาเป็นลูกของใครนะคะพี่
เป็นลูกของเจ้ายักษ์เจ้ายักษ์เป็นลูกช้างอุทัย
อืมนี่นะคะ
สายช้างอุทัย
สายช้างสายช้างช้างอุทัยนะคะซึ่งเป็นควายอุทัยธานี
ครับ
นี่นะคะจุดเด่นของทองแดงนี่นะปัจจุบันนี้เขามีการพัฒนาเจริญเติบโตค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกันนะคะพี่ชอบอะไรในตัวของทองแดงคะพี่
เห็นที่แรกที่ชอบเลยผมว่าหน้าเขาหล่อแล้วเขานิ่ง
อ่านิ่งจริงค่ะนิ่งจริงมากเลยนะคะตัวนี้เชื่องด้วยอ่า
นิ่ง เชื่อง
เหมือนรูปปั้นเลย
ค่ะ กี่ปีแล้วนะคะทองแดงตัวนี้พี่
สองปีกับห้าเดือนครับ
สองปีห้าเดือนนะคะจากคราวที่แล้วที่อยู่ที่เหล่าขวัญนี่เขายังไม่โตใหญ่ขนาดนี้เลย
ครับตอนนั้นสองปีสองเดือนประมาณนั้นใช่ไหมตอนนั้น
โอ้โห แสดงว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ประมาณสามเดือน
อ่าครับ
สามสี่เดือนโอ้โห
เดือนเมษาเมเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา
ค่ะ ประมาณสี่เดือน
สี่สี่เดือนห้าเดือน
จากคราวที่แล้วเรายังเห็นความอัตลักษณ์ยังไม่ชัดเจนณปัจจุบันนี้คือมีความชัดเจนในตัวของทองแดงมากนะคะไม่ว่าจะเป็นลำคอของเขานี่ไปทางสายพ่อของเขา
ครับ
เขาเป็นลูกอะไรนะคะพี่
แม่เขาชื่อแม่ขวัญ
ค่ะ
แม่เขาอยู่คอกพี่สันติ
อื
อ่าพี่สันติตรงบ้านนานครนายกเลยครับ
ม ค่ะแล้วไปได้มาอย่างไงใครแนะนำให้คะทองแดงเนี่ยค่ะพี่
เอ่อมันมีน้องคนหนึ่ง
ค่ะ
เขาได้มาจากพี่สันติแล้วตอนเนี้ยเขาก็เรียกผมไปดู
อ๋อ
เรียกผมไปดูแล้วชอบไหมตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรอย่างนี้นะก็ก่อนที่ไปอยู่แล้วขวัญนะเขาก็เริ่มดีแล้วนะซึ่งก่อนหน้านั้นก็ดูแห้งๆไม่มีอะไรเลย
ค่ะ ค่ะมีความแต่ตอนนี้มีความแตกต่างจากเมื่อก่อนเยอะมากนะคะพี่อ่า
ดู ครับ ก็เหมือนกับเขาเลี้ยงธรรมชาติเนี่ยพอมาอยู่เราได้กินดีอยู่ดี
ค่ะ
นอนเต็มที่มั้ง
อื
<laughs> ก็โตขึ้นโตขึ้น
ม แต่โตโตจริงๆนะคะตอนนี้เขาก็สูงร้อยหกสิบกว่าแล้วมั้งคะเนี่ยตัวนี้
น่าจะหกสิบแล้วครับ
อ๋อ
หกสิบวัดโตทุกวันตัวนี้โตคือแบบผมยังงงเลยอะไรหลายๆวันไปดู
โอ้จะว่าแต่พี่เลยหนูนานๆมาเห็นทองแดงเฮ้ยใช่ทองแดงแน่หรออะไรอย่างนี้เพราะว่าเขามีความโตของเขาแล้วเขานิ่งจริงๆเหมือนอย่างที่พี่ประธานบอกเหมือนรูปปั้นมากเลยค่ะคือเขานิ่งมากเลยนะคะถ้าหูไม่กระดิกนี่คิดว่าเป็นรูปปั้นเลยนะคะเนี่ยดูดิ
ใช่ใช่ยิ่งถ่ายรูปไปผมยังนึกว่ามันลูกน้องถ่ายรูปไปดู
ค่ะ
เฮ้ยไปถ่ายกับรูปปั้นที่ไหนมาเอ้านี่มันทองแดงนี่หว่าเรา
อ่า ใช่จำพี่ยังจำไม่ได้เลย <laughs> พี่ประธานยังจำไม่ค่อยได้จำควายของทองทองแดงไม่ค่อยได้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่พี่ประธานบอกนะคะ เรื่องอ่าความหล่อของเขานี่นะคะ ความหล่อของเขาหล่อจริงๆนะคะ หน้าผากของเขามีความเป็นอ่าสายช้างอุทัยโอ้ช้างอุทัยนี่คือใหญ่อยู่แล้วนะคะ ตัวใหญ่มากเลยอะค่ะ ช้างอะค่ะ
ผมจะไปดูไปไม่ทันละ
ค่ะ
ไปแล้วช้างไทยเสียไปแล้วเนาะ
ค่ะอู้แต่ตอนนั้นแต่เขาก็ป่วยมาพอสมควรแล้วอะค่ะ
เข่าเหมือนกันเลย
ช้าง ใช่เขาเขาเหมือนช้างใช่ไหมเพราะว่าแต่ช้างนี่คือตัวใหญ่ อันนี้ถือว่าเหมือนตัวแทนของช้างเหมือนกันนะคะเนี่ยตัวนี้
เขาอะได้แม่แม่เขาเป็นควายเหล่าเก่าบ้านนา
ค่ะ
บ้านนาเลยเหล่าเก่าดั้งเดิมเลย
อืม
ก็เลยเขาก็เลยได้ตรงแม่มาคือหางยาวตัวลำตัวกว้างและอัตลักษณ์ไทยคือชัดเจนเขาจะชัดเจนเรื่องอัตลักษณ์เลย
ชัดเจนมากจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี่อุ้งมะพร้าวของเขาหน้าอกของเขาสันคอของเขานี่ได้มาทางไหนพี่เต๋อ
เอาใคร
ช้างอุทัยนะคะ ช่วงนี้พี่เต๋อพี่เต๋อนิ่งมากพี่เต๋ออยากขี่ไหมอะ
โอ้โห
พี่เต๋อบอกไม่กล้าขี่เพราะว่าเขาสูงขึ้นเยอะนะคะตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นอ่าช่วงนี้ช่วง
เล็บเล็บ
ช่วงเล็บเท้าของเขานะคะ อย่างที่พี่เต๋อบอกจากเมื่อก่อนตัวยังไม่เท่านี้ แต่ตอนนี้คือช่วงระยะเวลาแค่สี่เดือนนิดๆมาขนาดนี้แล้วอะค่ะ
ครับประมาณประมาณ
จะสูงเลยคุณแม่แล้วนะคะ นี่ตัวนี้นี่ความสูงของเขาหูตรงนี้ก็ได้ได้ได้ช้างเหมือนกันนะคะในช่วงนี้
ครับ ครับเนี่ยผมไม่ได้วัดหลายวันแต่ดูดิเลยถึงนี่ผมแล้วเนี่ย
ค่ะ อ๋อนี่ค่ะ สูงกว่าพี่เต๋อ
<laughs> นี่ผมใส่เท้าแล้วถอดถอดเนี่ยโอ้โห
โอ้โหนี่นะคะไรนี่นะคะ พี่ประธานเป็นเกียรติมากนะคะวัดวัดกับอ่าทองแดงเองเลยนะคะ นี่พี่เต๋อทำอะไรเขานะลูก
ผมร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะผมก็ไม่รู้ที่แรกเราว่าร้อยหกสิบผมก็ไม่รู้จะเท่าไหร่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้สูงกว่าพี่เต๋อค่ะพี่เต๋อร้อยหกสิบกว่า
เออ
โอ้
โอ้โห
พี่เต๋อมาโอ้แสดงว่าเขาก็สูงร้อยหกสิบหกสิบห้าได้แล้วมั้งคะเนี่ยถ้างั้นนะคะพี่
ครับผมก็ไม่ได้วัดหลายวันแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกอะ
ค่ะ ค่ะ
โตทุกวัน
ค่ะ
แต่นิสัยยังเป็นเด็กอยู่เลยนะยังเด็กอยู่เลย
เขาเพิ่งสองปีกว่าๆเองค่ะพี่เขาเพิ่งสองปีกว่าๆเองค่ะอ่า
แต่ตัวโตมากเลย
ทองแดงค่ะ
นอนนี่กลางคืนนี่หันหลังให้พี่หยกเลยอะ
มองหน้ากันไม่ได้
กลัว
สู้ กลัวกลัวพี่หยกนะคะเพราะว่าที่นี่มีพ่อพันธุ์สองตัวนะคะ คือหยกสยามกับอ่าทองแดงนะคะ
ครับ
ซึ่งทองแดงนี่จะมาเตรียมเตรียมตัวหน่อยคือมาหยุดทีหลังของหยกสยามนะคะค่อนข้างที่ไม่กล้าสบตาหยกสยามดูช่วงบั้นท้ายของเขานะคะเขาโชว์เป็นควายที่โชว์มากเลยนะคะดูช่วงบั้นท้ายช่วงตรงนี้ของเขาอุ้ยเหมือนพ่อเขามากเลยค่ะ
ครับ
ช่วงตรงนี้ค่ะพี่
ครับ
อืมพี่เต๋อทำอะไรลูบๆคำๆพี่เต๋อลูบๆคำๆของเขาอีกแล้ว
เนี่ย
เชื่องมากเลย
นะคะ
โตขึ้นเยอะไหมเต๋อ
เยอะ
เยอะครับ
พี่เต๋อกล้าขี่ไหมลูก
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
พี่เต๋อบอกไม่กล้าขี่แล้วอะค่ะ
พื้น พื้นน่าจะลื่นตรงนี้นี่ถ้าเป็นควายไม่เชื่องยืนไม่ได้นะอย่างเงี้ยมาอยู่กับปูนอยู่กับอะไร
ไม่ได้ค่ะไม่ได้จริงๆพี่ อันนี้คือเขานิ่งมาก และช่วงลำตัวของเขานะคะ มีความยาวมากเลยนะคะนี่ช่วงลำตัวของเขายาว ยาวมากโอ้โหมองทางนี้คุณแม่อยู่ทางนี้มองไม่เห็นพี่ประธานเลยคือความสูงของเขามองไม่เห็นพี่เต๋อเลยอ่ะดูดิ พี่เต๋อ
อย่างที่ผมบอกอนาคตตัวนี้น่าจะร้อยเจ็ดสิบกว่า
ค่ะอูเขาเพิ่งสองปีนิดๆเองอะค่ะสองปีนี้คือเขาสูงร้อยหกสิบกว่าแล้วก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่สามารถอ่าพัฒนาไปได้อีกเพราะว่าเหลือระยะเวลาอีกตั้งหลายปีอะค่ะ
ใช่
แล้วอย่างนี้พี่จะมีการเดินลงสนามบ้างไหมคะพี่
ครับผมกะเดี๋ยวรอเวลาให้เขาอ้วนเต็มนี่อีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวจะเอาไปเดินเล่นได้เจอกันแน่ในสนามตัวนี้
ค่ะ ค่ะโอ้แต่ยังไม่มีการลงเดินสนามใช่ไหมคะทองแดง
ยังเลยไม่เคยเลยยังไม่เคยเลย
อ๋อ โอ้ใกล้แล้วนะคะใครใครเป็นแฟนคลับทองแดงไปรอชมได้นะคะพี่ประธานจะเอาออกโชว์แล้วนะคะ
ครับ
ที่แน่ๆคือถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีอีกหนึ่งตัวทั้งเรื่องอ่ากรรมพันธุ์ของเขาสายช้างอุทัย
ใช่ ครับใช่
แล้วก็ซึ่งเป็นอ่าพันธุกรรมที่ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่โครงสร้างดี
ช้างอุทัยนี่เขาก็เป็นลูกดาวซีพีเนาะ
ใช่ค่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงๆคุณแม่เคยเห็นเขาแล้วนะคะว่าช้างอุทัยนี่ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็อ่ามีความสวยของเขาด้วยอะไรด้วยค่ะนี่นะคะดูช่วงท้ายของเขาอืมเป็นเนื้อกล้ามเนื้อเป็นปั้นๆเลยแล้วก็มีความยาวช่วงลำตัวของเขานี่ยาวมากเลยนะคะแล้วก็ช่วงสันคอของเขานี่
ครับอ่า
เป็นไงพี่เต๋อสันคอของเขาโอ้เขานิ่งมากขนาดคุณแม่ไม่ได้เจอเขานานเขาก็ยังมีความนิ่งในตัวของเขาเลยนะคะโอ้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 นี่นะคะความนิ่งของนี่แล้วก็นี่ดูมีความเป็นไทยชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัตลักษณ์แล้วก็นี่ อุ้งมะพร้าวนะคะแล้วก็ถุงเท้าของเขาเล็บเท้าของเขาข้างคุณแม่คือน้องน้องอะไรนะคะ ชื่อพิมพ์นะคะเป็นผู้ดูแลอีกหนึ่งคนใช่ไหมคะนี่นะคะ โหนี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน้าตาหน่อยแล้วลูกทองแดงนี่นะคะที่ประธานบอกคือเห็นจุดนี้คือเรื่อง
ครับ
ความหล่อของเขาก่อนใช่ไหมคะพี่
หน้าหล่อ
อ่า
หน้าหล่อ อ่าอะไรคมตรงนี้มีสันคม
เป็นสันจมูกอืม
อ่าครับ
และเข่าช่วงเข่าของเขานี่นะคะทองแดงก้มหน่อยลูกก้มหน่อยลูกโอ้โอ้ก้มหน่อยนี
เขาเขาเรียกอะไรนะควายมีดั้ง
่ อ่าดั้งดั้งโด่งดั้งโด่งนี่ดูนี่นะคะช่วงตรงนี้ของเขาโคนเข่าของเขานี่นะคะช่วงนี้ของเขานี่ อุแสดงว่าหน้าผากของเขามีความกว้างหูดูตาของเขาตาขนมคิ้วของเขานี่นะคะช่วงนี้ หูแต่หล่อจริงนะพี่
<laughs> ครับ
จมูกโด่งเป็นสันเลยพี่เต๋อหล่อกว่าพี่เต๋ออีกอะ
โอ้โห
<laughs> ล้อเล่นนะคะพี่เต๋อบอกโอ้โหเลยเลยค่ะ โหอย่างนี้พี่ประธานมีการดูแลยังไงบ้างคะทองแดงตัวนี้
เช้าเช้าเราก็จะปล่อยให้ไปนอนโคลน
ค่ะ
อ่าประมาณเจ็ดโมงเราปล่อยไปนอนโคลนแล้วก็เก้าโมงก็แดดออกก็เริ่มมาเข้าบ้านเข้าบ้านมาก็ให้กินหญ้ากินหญ้าแพงโกล่าแล้วก็กินฟางแล้วผมก็จะมีเป็นละอองข้าวโพด
อืม ค่ะ
ละอองข้าวโพดให้ให้เขากินแล้วก็ มีฉีดน้ำ
อืมนี่คือคือวิธีการดูแลนะคะแล้วอย่างนี้อนาคตพ่อพันธุ์ทองแดงอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาจะมีการรีดน้ำเชื้อไหมคะมีการรับผสมจริงอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะพี่ณปัจจุบันหรือว่าเฉพาะแค่ผสมภายฟาร์มของเราอย่างเงี้ยค่ะพี่
เดี๋ยวผมช่วงนี้ผมก็จะรอดู
เพราะว่าอายุเขาก็ใกล้จะผสมแล้วใกล้รีดน้ำเชื้อแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับใช่ใช่ใช่รอดูเขาอีกสักพักนึงเดี๋ยวผมจะรีดรีด
โอ
รีด้น้ำเชื้อแล้วก็
ค่ะ
ก็รับผสมเหมือนกันนะครับ
จากที่คุณแม่ดูคือเขาก็เป็นพ่อพันธุ์ที่สามารถพัฒนาไปได้ด้วย แล้วก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ชั้นดีเหมือนกัน เพราะว่าพ่อของเขาคือเป็นพันธุกรรมที่ดีเลยล่ะ คือส่งลูกออกมาดีมากๆนะคะ ตัวนี้อย่างทองแดงตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกอย่างครบมีความเป็นไทยครบในตัวของเขาหมด เพียงแต่เขาตอนนี้อายุเขายังไม่ถึงเพิ่งสองขวบกว่าๆเอง
ครับ
อืมสองขวบ
เขาเพิ่งเขาเพิ่งมาโตได้ไม่กี่เดือนนี่เองนะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ถ้าใครนะคะแบบสนใจหรือว่าเป็นแฟนคลับทองแดงนี่ก็หรือว่าอยากมาเที่ยวชมก็มาได้ที่ปาทานฟาร์มที่คลองหลวงปทุมธานี ซึ่งทองแดงย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ไม่ได้อยู่เหล่าขวัญแล้วนะคะ ย้ายมาจะประจำเลยไหมคะพี่
ครับประจำอยู่นี่เลยสลับกับเจ้าหยก
ทองแดงจะประจำอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ใครไปที่เหล่าขวัญนี้จะไม่เจอทองแดงแล้วนะคะ ทองแดงมาประจำที่นี่แล้ว
ครับเราขวัญจะผมจะเอาเพชรหลวงลูกลุงเพชรเอาไปคุมที่นู่นแทนละ
ค่ะ อ๋อ พี่เต๋อเป็นไงบ้าง พี่เต๋อเล่นเพลินเลยอ่ะเขานิ่งมากพี่เต๋อคำคำเพลินเลยนะคะ
ครับ
อันทะของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยเมื่อกี้ดู
เขาฝ่ามือเลยนะ
ผม
ฮะ
ทับ
เขาฝ่ามือ
ทับเอาไว้มี ในบ้านนี่มีสองสามตัวใส่ทองแดงเอาไว้
อ๋อให้ขึ้นผสมกับทางฟาร์มเราแล้วเหรอคะ
ครับมีสองสามตัว
ติดแล้วด้วยเหรอคะพี่
ครับตรวจท้องติดเรียบร้อยแล้ว
โอ้งั้นทองแดงไม่ธรรมดาแล้วอีกแล้วนะคะ คือแบบว่าผสมจริงไปแล้วด้วยสองตัวสองแม่
ครับ
ติดแล้วด้วย
ติดแล้วแม่หนึ่ง ผมทับเอาไว้ ตั้งแต่ก่อนจะย้ายไปเราขวัญแม่หนึ่งก็ท้องหลายเดือนแล้วด้วยแล้วก็อีกแม่หนึ่งตัวเขาใหญ่ๆอ่ะ
สองปีกว่าๆเนี่ยนะคะพี่
อ่าครับ
โอ้
แล้วอีกแม่หนึ่งที่เขาใหญ่ๆที่ว่าแม่ซัมซุงอ่ะก็ก็ก็ทับไปแล้วอันนั้นก็ตรวจได้แล้วสองเดือนท้องสองเดือนแล้ว
เป็นลูกของทองแดงเหรอคะซัมซุงอะนะคะ
ครับ
โห
สายเพชรอุดรเขาจะ
ทองแดงไวไฟเกินนะคะเนี่ยคือสองขวบกว่าๆสองสองมีภรรยาสองตัวแล้วเนี่ยติดประมาณกี่เดือนแล้วอะคะพี่
ตัวนั้นน่าจะประมาณอีกตัวหนึ่งน่าจะเจ็ดเดือนแล้วก่อนก่อนผมเอาไปก่อนผมเอาไปเราขวัญนะไม่หกเดือนก็เจ็ดเดือนประมาณต้องดูวันที่จดเอาไว้
อุ้ยแสดงว่าเขาขึ้นมาส่งก็ปีกว่าๆเองดิคะนี่เราก็ต้องมารอลุ้นลูกของเขาดิคะว่าจะเป็นแบบไหน
ใช่
โหแสดงว่าเขามีความแข็งแรงมากเลยนะคะเนี่ยปล่อยไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
หยกสยามเผลอตัวนี้ขึ้นเลยล่ะ
เดี๋ยว อ่าหนูก็คิดว่าอย่างนั้นคือขนาดนี้ก็ยังไปสองแม่แล้วอะค่ะถ้าปล่อยรวมกันไม่ได้แน่เลยทองแดง
เหมือน
ทองแดงกว่าเรียบแน่เลยค่ะ
เหมือนเขาขโมยเลยแต่แต่หยกเดินมานี่เขาหันหลังให้แล้วก็หนีไปไกลเลยนะเขาไม่สู้นะเขาเขาไม่ใช่ควายที่หาเรื่องหาราวนะเขาหนีอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ อ่า ค่ะเออ
เด็กเล็กๆลูกควายเนี่ยผมเอามีควายตัวผู้เล็กๆเอาไปปล่อยไว้เขาก็ดูแลดีเขาอืมนิสัยดีมากเลยอะ
ตอนนั้นที่เราดูกันนี่คือเขามีมีท้องกันเกือบทุกตัวเลยนะคะน่ะ
ครับใช่ใช่หมด้แล้วตอนนี้ท้อง
โอ
หมดแล้วด้วยนะน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวต้องรอคลอดกันก่อน
ทองแดงสองหยกสยามกี่ตัวนะคะพี่สามสามหรือสี่
หลายตัวมันจะมีแค่ มีแค่ผมท้องอัศวินตัวหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็แสนอุทัยแสนอุทัยตัวหนึ่งที่เหลือก็
ค่ะ
จะเป็นหยกสยามหมดกับทองแดง
โอ้แต่คุณแม่ชอบมากเลยคือเขามีความนิ่งเนี่ยเห็นไหมคะดูดูนี่ดูความลำตัวของเขานะคะค่อนข้างที่จะยาวมากเลยอะค่ะยาวแล้วอนาคตนะคะเขาเพิ่งสองปีกว่าๆแล้วอนาคตถ้าอ่าเขาบอกว่าควายเจริญเติบโตได้เจ็ดปีเขาจะต้องอย่างที่พี่ประธานบอกที่แน่ๆคือร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ขึ้นแน่เลย
ผมว่าไม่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 น่าขาดอยู่แล้วตัวนี้
เพราะว่าตอนนี้นี่พี่เต๋อร้อยหกสิบกว่าถ้ามองนี่คือมองไม่เห็นพี่เต๋อแล้วนะคะคือนี่เห็นแค่หัววิบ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 นะคะพี่เต๋อเพราะว่าตอนนี้พี่เต๋อร้อยหกสิบ โอ้ทองแดงเป็นไงลูกชอบมากเลยนะคะก็คือแบบนี่คนหานี่เขาโชว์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 มีความนิ่ง
อืม แต่แต่ลงมายืนตรงนี้ ลงมายืนตรงนี้
เรามาดูช่วงท้ายนี่ดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องอัณฑะของเขานี่นะคะอัณฑะของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่มาก
น่าจะเตี้ยกว่าหลังหลังก็จะสูงกว่า
หลังกล้องหน้า
เลยแค่สองปีกว่าๆแต่อัณฑะของเขา
หลังกล้องนะ
ตรงไหม
ใหญ่ตรงมากสังเกตได้นะคะพี่เต๋อพนักงานจับไข่
หลัง ไป
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้พี่เต๋อแล้วพี่เต๋อจะเป็นเซียนจับไข่นะคะเป็นไงบ้างลูกพี่เต๋อ
เข้าฝ่ามือเลยครับ
เท่าฝ่ามือพี่เต๋อเท่าฝ่ามือพี่เต๋อนะคะ ไข่ตรงเขาบอกว่าไข่ตรงนี่เป็นไงครับพี่ประธาน จะนำเชื้อค่อน
น้ำเชื้อดีน้ำเชื้อเยอะให้ลูกดี
ค่อนข้างดีอสุจิเยอะให้ลูกดีด้วยอันนี้คือคนเก่าคนแก่บอกมาตามๆกันมานะคะแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้นด้วย
ใช่
ให้ลูกส่งลูกดีแล้วก็อีกไม่กี่เดือนเราก็จะเห็นลูกของทองแดงแล้วนะคะนี่ยังไงถ้าลูกทองแดงออกมานี่รบกวนพี่ประธานโชว์หน่อยนะคะว่าทองแดงส่งลูกมาเป็นแบบไหนนะคะ
ได้ แต่นี้อยู่กับพี่ดม
อือฮึ
เตี่ยดม
ค่ะ
อ่านครนายกอะครับ
ค่ะ
ผมได้มาจากพี่ดมมาพร้อมลูกเขา ลูกเขาเป็นควายเผือก
อ่าน้องนคร
นครครับ
อ่า ที่เมื่อเช้าได้ดูกันไปบ้างแล้วนะคะ
อ่าครับ
ค่ะ
แม่ดอกคูณนี้ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับ
ค่ะ
ท้องกับอัศวินอัศวินของเสี่ยเต๋าอะ
อืม นี่ลูกของเขานะคะลูกของดอกคูนะคะเน้นย้ำลูกดอกคูนะคะนี่ส่งลูกออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่สรีระของเขาดูสันคอของเขาแล้วอย่างนึงเป็นควายเผือก